สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา ทำคลอดนะครับ แบบวิธีบ้านๆนะครับ อันนี้แบบบ่ดราม่าเนาะครับเนาะแบบว่า บ่ได้เรียนมาเนาะครับบ่ได้เรียนปศุสัตว์บ่ได้มีใบการันตีหยังแต่ว่าที่สิเฮ็ดนี่ก็คือจากประสบการณ์เจ้าของที่เคยทำคลอดงัวมาแล้วก็เรียนรู้ก็จากประสบการณ์ที่เคยเรียนมาทั้งเบิดมีมาทั้งเบิดในอิสราเอลครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิเฮ็ดแบบใด นี่ครับ อันดับแรกนี่ เขาก็ต้องเช็คก่อนนะครับอันดับแรกนี่เขาต้องเช็คก่อน เช็คว่า งัวน้อยที่อยู่ข้างในเนี่ยที่กำลังสิคลอดออกมานี่เช็คว่ารูปแบบรูปทรง ของงัวน้อยนี่อยู่ลักษณะใดหันหัวออกมาทางนี่บ่หรือว่าหันหัวไปทางในเดี๋ยวที่จกเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวที่เพียงแค่ว่าเขาอยากรู้ว่า ทางขาหรือทางหัวนะครับอันดับแรกเขาก็จกเข้าไปเบิ่งก่อน สำรวจก่อนครับ อันนี้จกเข้าไปนี่ก็แม่นแล้วครับ เห็นเห็น เห็นหัวแล้วครับนี่ นี่ก็จกเข้าไปนี่ก็ก็แม่นแล้วครับหัวหัวงัวน้อยเนาะครับ แต่ที่นี่เขาพอเห็นแล้วปั๊บเขาเห็นขามันว่าอยู่ไสเนาะครับ ที่นี่เขาก็ เขาก็เริ่มคีบแล้วครับคีบขา เขาคีบขามันออกมาก่อน เขาคีบขาออกมาก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ เอาคีบขาออกมาขาหนึ่งก่อน ครับพอขามันฟูนะครับนี่ เอาตากล้องยับเข้ามา อ่าเห็นบ่แต่พอขามันฟูแล้วปะเนี่ยพอขามันฟูแล้วเขาก็จับ จับช่วงไหม จับช่วงอีกขาหนึ่งนี่ครับเห็นบ่ ขาหนึ่งแล้วก็คีบครับผมแล้วก็คีบอีกขาหนึ่ง เพื่อเตรียมตัวที่สีดึงนะครับดึงเพื่อทำคลอดซอยนะครับ เอาคีบอีกขาหนึ่ง ครับ เอาคีบอีกขาหนึ่งแล้ว เอากอไหม กอไหมดึงไหมครับ